ปลาอะไรอ่ะ โอ้ย ไอ้คังครับ ไอ้คัง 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 โอ้ย เกาะข้างด้วย โอ้ย ได้ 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 <coughs> เข้าสู่ช่องหนุ่มริมโขง หาปลาแบบบ้านๆนะ หาปลาตามวิถีชาวบ้าน ก็มาครับ พยายามตุ้มกุ้ง เมื่อคืนนี้ เอ้ย เมื่อเช้า เมื่อคืน เมื่อวานนี้ตอนเย็นลองใส่ดูนะครับ มันไม่ค่อยถูกก็เลยไม่ค่อยใส่ตอนเย็น แต่ใส่เช้านี่ถูกครับ ถูกพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ก็มียามตุ้ม ยามตุ้มกุ้ง ตุ้มปลาขาวนะครับ แล้วก็เอาเหยื่อพวกนี้แหละครับ ไปเสียบเบ็ดอีกทีหนึ่ง ต่อยอดครับ โอเคครับ ไปลุ้นตุ้มกัน อ้าว ไม่ถูกเลย เหมือนที่คิดไว้เลยครับ โอเคครับ ไป พยายามตุ้มกุ้งแล้ว ตอนแรกว่าจะไปขุดไส้เดือนนะครับ มันไม่มี โอ๊ย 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 นี่ไส้เดือนสี่ตัว ไปกุ้งดีกว่าครับ ของแรก โอ้ย ได้ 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 ได้อยู่ ได้อยู่ สวยงามตามท้องเรื่อง อ้าว พอได้ พอได้นิดหน่อย ผลงานกุ้งครับ ก็ได้ครับ พอได้ทำ ถึงแล้ว ถึงแล้ว มา เหยื่อไส้เดือน โอ้ หมาน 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 หมานหรือเปล่า เหยื่อไส้เดือนเมื่อคืนนี้นะครับ จะหมานไหม จะหมานหรือเปล่า โอ้ย ไม่ใช่ หญ้า ปลา รอลุ้นกันครับ โดนแล้วครับ โดนแล้ว เอ้า โอ้โห ปลาเหยื่อกินไส้เดือนครับ เก็บสิครับ เดี๋ยวเสียบเบ็ด ไส้เดือนนี่ทุกปลานะครับ เหยื่อครอบจักรวาล ต้นนี้ก็ถูก ไส้เดือนน่าจะเป็นตัวกิน เงียบเลย <coughs> อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว ปลาอะไร โอ้ ปลาอะไรเนี่ย <coughs> ไม่รู้ครับอันเนี้ย ไม่รู้ปลาอะไร ตักดีกว่า โอ้ ปลาอะไรเนี่ย หือ ปลายอนก็ไม่ใช่ ปลาออดเหรอ โอเค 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 แต้มแรกครับ มาแล้ว โดนครับ โดน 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 ปลาอะไร โอเคเลย เดี๋ยววางไว้ก่อน ปลาเนื้ออร่อย สวยงาม เน้นปลาหนังครับ <laughs> โอเคครับ ปลาหนังตัวเล็กก็เอานะครับ ลูกชายชอบ ไม่ปล่อยครับ ตัวเล็ก มันอร่อย หาสุดท้ายครับ ของเผือกเส้นนี้ ไปลุ้นเส้นข้างล่างกัน ได้ปลาสองแต้มครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ เผือกเส้นที่ 2 โอ้ย เหยื่อไส้เดือนนึกว่าจะหมานหมานหน่อย เงียบเลย แต่เผือกนี้ก็ไม่แน่ครับ อาจจะโดน สงสัยปลาใหญ่ไม่เข้าแล้วนะครับ ลูกปลาเลยเหลือเหมือนเดิมเลย ไปลุ้นกัน นี่ไง โดนแล้ว แข้ครับ แข้เล็ก เก็บนะครับ เพราะว่ามีคนรับซื้อครับ เอาไปเลี้ยง เพราะเราออกซิเจนมาด้วยละ เราจะเก็บครับทีนี้ ไม่ปล่อยแล้ว หาเงินค่าน้ำมันครับ ปลาก็ไม่ได้ โดน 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 โอ้ ปลาอะไร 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 ขึ้นมายัง โอ้ กดหม้อครับ กดหม้อ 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 ไซส์ไม่ใหญ่ครับ แต่ก็สวยงามครับ ว้าว กินลึกครับ เรียบร้อยครับแบบนี้ ตัดเบ็ดสิครับ <laughs> โอเคครับ แต้มที่ 2 ของเรา กดหม้อ อันนี้ก็เลี้ยงได้นะครับ สวยงามเหมือนกัน แต่เพียงตัวนี้กินลึก ลึกเราก็ต้องตัด ชู ได้มาแล้วครับ เส้นนี้ เฮ้ย มันมีโดนอีกครับ มีโดน มีโดน นี่ไง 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 <coughs> ปลาอะไรครับ เตรียมตองก่อน โอ้ย คังเล็ก อันนี้ก็ปล่อยสระครับ ถ้ากินไม่ลึก อ๋อ หลุด ตะข่ายใหญ่กว่า ตะข่ายตักปลาใหญ่กว่า คังเล็กครับ ปล่อยสระ โอเคครับ สัมผัสได้ถึงของใหญ่นะครับ ใช่เปล่า เดี๋ยวนะ ดูก่อนนะ หรือว่าไม่ใช่ เมื่อกี้ตอนเหมือนดึงงืดงืดอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่เหรอ เออ น่าจะใช่ครับ ไม่ใหญ่ อ๋อ โอเค โอ้ เอาซะตกใจเลย โอเคครับ โดนอีกแล้วครับ เบ็ดเล็ก อันนี้ปลาเหยื่อนะครับ โน่น โน่น หลังนู้นครับ ไม่รู้ปลาอะไร โอ้โห สวยงาม สวยงาม ตักก่อน เดี๋ยวหลุด <laughs> ตอนเย็นก็น่า <coughs> ขุดไส้เดือนครับ ใส่ไส้เดือนดีกว่า โอ้ย โดนอีกแล้ว โอ้โห ใหญ่ครับ ใหญ่ เดี๋ยว ใหญ่ ใหญ่ เบ็ดเล็กครับ ปลาใหญ่เบ็ดเล็ก โอ้ย ปลาอะไรอะ เดี๋ยวนะ โอ้ย ไอ้คังครับ ไอ้คัง ไอ้คัง คัง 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 โอ้ย เกาะข้างด้วย โอ้ สุดยอด ไซส์ 2 ครับ ดูครับ ดูมันเกาะ เกาะหนัง เฮ้ย โอ้ ที่ผมสัมผัสน่าจะเป็นตัวนี้แน่เลย อื้อหือ สุดยอดเลยครับ ไซส์ 2 คังครับ ว้าว สุดยอด โอเคครับ ไปลุ้นกันต่อ เอาข้างกินนะครับ เกาะ เกาะจะโดน โอ้ เกาะครับ โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น เกาะข้างมา พี่คัง คาดจะตายครับ ลุ้นกันต่อ นี่แล้วครับ ปลาอะไร โอ้ โอเค โอเค ปลาเนื้ออร่อย ปลาเสียม ปลาหวาน แต่ไม่ใช่ปลานางแดงนะครับ ไม่ใช่นางแดง นางน้ำเงิน เป็นปลาเสียม ปลาอะไรไม่รู้ <coughs> เพิ่นเรียกกัน อยู่กับพี่คังใหญ่เองเลย ดีนะไม่หลุด โอ้ย เกาะข้างๆ เกาะหนังนิดเดียว เบ็ดลาแล้วนะครับ เบ็ดลาออกแล้ว อาจจะหมดแค่นี้ครับ สองหลังสามหลังสุดท้ายแล้ว เบ็ดขาด นี่หลังสุดท้าย แล้วก็มีท้ายสุด นี่หลังสุดท้าย ปลาปะเนี่ย มี ก็เดี๋ยวเราไปสรุปยอดกันเลยนะครับ ผลงานวันนี้ สุดยอดเลย ก็มีพี่คังครับ ทีเด็ด พี่คังโดนเกาะด้านข้าง นี่ครับแผลมัน เกาะข้าง คัง แล้วก็ปลาเสียม ปลากดหม้อเล็ก นี่กดหม้อ กดหม้อกินลึกครับ แล้วก็มีปลานี้ ไม่รู้ปลาอะไร ปลาเนื้ออ่อน ปลานาง ปลาออด นี่ครับผลงานเรา โอ้ย สุดยอด นี่ครับผลงานเราวันนี้ครับ กับพี่คัง ไหนขอดูหน้าชัดหน่อย โอ้ น่าจะโลครึ่งครับ ไม่ถึง 2 โลครึ่ง โลครึ่ง โอเคครับ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้ฟลุกครับ อย่าว่าหมานเลย ว่าฟลุกซะดีกว่า โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ